ปุ๋ยสูตรไหนดี ค่ายไหน บริษัทอะไร ซื้อมาใช้หมดแล้วครับ เราไม่อยากให้มันตาย ปลูกแล้วเนาะ ก็ต้อง ลุย ให้เต็มที่ ซื้อ ซื้อเยอะครับ ซื้อมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปูนขาวเปลือกหอยสารพัดเนี่ยครับ ปูปุ๋ยสูตรอะไรต่อสูตรอะไรสารเพิ่มประสิทธิภาพเสริมประสิทธิภาพใช้มาหมดแล้ว ต้องเอาให้เขาอยู่ได้ อยู่กับเรา แต่ตอนนี้ใช้ โฟร์ทรี ก็รู้สึกใบเขียวขึ้น ต้นที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่มันต้นนี้ก็ เริ่มจะมีใบแล้ว แต่ก่อนไม่มีใบมีแค่สาม สองสามใบสี่ใบ ตอนนี้เริ่มมีใบแล้ว ก็รดอย่างนี้นะครับ ของเราไม่ได้ใช้น้ำหยด โคกหินแห่คือหินแห่จริงๆนะครับ จะให้ดูว่าหินแห่แค่แค่ไหน นี่ครับ ดูเลยครับ นี่แหละครับ หินแห่นะครับ หินแห่นะครับเนี่ย ไม่เก็บน้ำหรอก รดแป๊บหนึ่งก็ไม่ถึงสามชั่วโมงมาดูได้แห้ง ก็เลยต้องสั่งทรายมา ใส่เขา อันนี้ก็ แรกๆก็ หนอนลง ใบหยิก ฉีดโฟร์ทรี เนี่ย ใบเริ่มดีขึ้น ไม่ได้เยอะ ไม่ได้ยอ ไม่ได้อวยบริษัทอะไรแหละครับ เราเป็นเกษตรกร อันไหนดีเราก็ว่าดี อันไหนไม่ดีเราก็ว่าไม่ดี พูดกันแบบลูกทุ่งเลย โอเคครับ